วิธีการนำรูปภาพเราเข้าไปอยู่ในคำคมแรงบันดาลใจนะคะ ให้เรานะคะกดเข้าไปตรงแอป pixellab ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ไปกดตรงจุดสามจุดตรงไข่ปลาด้านบนค่ะ กดไปหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ให้กดตรงฟังก์ชันแรกเลยนะคะ Use Image from Gallery เนาะ พอกดเข้าไปค่ะ เราก็จะไปเลือก รูปภาพที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ภาพที่เราต้องการใช้ตรงภาพพื้นหลังอ่ะสมมติจะเลือกภาพนี้ค่ะ ภาพนี้เข้ามาแล้วนะคะ ให้เรากดเครื่องหมายถูกตรงนี้ค่ะ ตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ กดแล้วค่ะ รูปภาพเราจะเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรานะคะ มากดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ กดเข้าไปค่ะ มากดตรงฟังก์ชันที่ From Gallery ตรงนี้ค่ะ เพื่อจะไปเลือกรูปที่เราตัดพื้นหลังเอาไว้แล้วนะอ่าครูพรจะเลือกรูปแรกนี้ ให้กดตรงเครื่องหมายถูกหนึ่งครั้งเพื่อที่จะนำภาพเข้ามานะ ให้เรายืดหรือย่อขยายรูปนะคะ โดยการกดตรงนี้ หรือกดตรงนี้ก็ได้ กดตรงนี้อ้วนนะคะ กดตรงนี้ยืดยาวนะคะ ก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะเอารูปภาพแบบไหนอ่ายาวอ้วน ก็เลือกให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เราจะเข้ามาได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเราได้รูปภาพที่โอเคแล้ว ให้เรากดพิมพ์ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงตัวภาษาอังกฤษขาวๆที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะ เราสามารถที่จะเลือกเราจะลากอ่ะคราวนี้รูปภาพเรามันขยับได้อยู่ ให้เรากดขนมชั้นตรงนี้เนาะครูพรเรียกขนมชั้นนะคะ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง เขาจะมีเป็นรูปกุญแจให้เราล็อกได้อ่าให้เรากดล็อกเลย กดล็อกถ้าเราล็อกนะ ถ้าเราจะมาแก้ไขเราก็กดคลายตรงนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวครูพรก็จะล็อกรูปไว้ก่อน จะได้ไม่เคลื่อนไหวเนาะอ่ะเสร็จแล้วมากดขนมชั้นอีกหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อให้รูปภาพตรงนี้อ่าเขาหดกลับไปเนาะ ต้องมากดตรงขนมชั้นนะคะ หนึ่งครั้ง อ่ากดตรงขนมชั้นเขาจะหดกลับไปค่ะ โอเค คราวนี้เรามาเลือกตัวอักษรว่าเราจะพิมพ์ คราวนี้ตัวอักษรตรงนี้ค่ะเขาจะอยู่ใต้รูปภาพเรา ถ้าเราต้องการให้อยู่บนรูปภาพเรา ให้เรากดที่ขนมชั้นอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็มากดตรง รูปปากกาตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ เราจะเลือกฟังก์ชันนะคะที่ ให้รูปภาพเราอยู่ข้างบน เมื่อกดตรงมาตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลือกอันนี้อยู่ข้างบน อันนี้อยู่ข้างล่าง เราอยากให้อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง เราก็เลือกเอานะคะ อ่ะโอเค อ่าครูพรอยากให้อยู่ข้างบน กดข้างบนหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปกดหนึ่งหนมชั้นเหมือนเดิมค่ะอ่าให้รูปภาพกลับไปเนาะอ่ะคราวนี้ตัวหนังสือจะมาอยู่ข้างบนแล้ว ให้เราค่ะกดตรงตัว A ตรงนี้เพื่อที่จะไปพิมพ์ อ่าไปพิมพ์ นะคะ เป็นตัวอักษรแล้วก็กดตรงดินสอหนึ่งครั้งค่ะ กดดินสอหนึ่งครั้งเพื่อที่เราจะไปพิมพ์ข้อความต่างๆ ที่เราอยากจะพิมพ์ เห็นไหมคะจะขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ให้เราลบตัวภาษาอังกฤษ New Text นี้ออกให้กดตรงถังขยะนะคะ กดตรงถังขยะหนึ่งครั้งค่ะ อ่ะตัวหนังสือตรงนี้ New Text จะหายไปแล้ว ให้เรากดจิ้มตรงตัวหนังสือตรงนี้หนึ่งครั้งค่ะ จิ้มไปนะแล้วก็ก่อนที่เราจะพอเรากดไปหนึ่งครั้งจะเกิดตัวอักษรขึ้นมาให้เราพิมพ์ ให้เราเคาะตรงคำว่าไทยนี่สองครั้งนะคะหนึ่งสองครั้งค่ะ แล้วก็ให้พิมพ์อย่างเช่นครูพรนวพรอย่างนี้ครูจะพิมพ์นะคะครูพรวพร ทำอะไรทำฟินเทคกับแอปศิวิไลก็ได้ หรือฉายาของเราเราจะพิมพ์ว่าอะไรสอนสร้างรายได้แบบนี้ค่ะ แล้วเคาะหนึ่งสองครั้งค่ะ กดตกลงโอเคค่ะ ชื่อเราจะมาแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรายืดค่ะ ให้เรายืดแล้วตัวอักษรก็จะไปอยู่บรรทัดเดียวกัน หรือให้เราไปที่ดินสอใหม่เพื่อจะแยกเป็นสองบรรทัดอ่าเดี๋ยวครูไปที่ดินสอใหม่นะคะ เพื่อที่จะแยกให้เป็นสองบรรทัดค่ะอ่าไปที่ตัว A ไปที่ดินสอ ไปกดตรงหน้าตัวอักษรนะคะ แล้วก็กดตรงกดที่จะซ้อนอ่าเห็นไหมคะ ตัวหนังสือจะซ้อนกันให้กดโอเคค่ะอ่าเป็นแบบนี้แล้วนะคะคราวนี้เราจะใส่สีให้เราไปเลือกตรงใส่สีค่ะ เราอยากได้สีอะไรเราก็ไปเลือกเอาตรงนี้นะคะอ่าเดี๋ยวครูพรก็จะไปเลือกสี สมมุติครูพรจะใช้สีน้ำเงินแบบนี้ค่ะโอเค ก็จะได้สีน้ำเงินมาแล้วคราวนี้เราต้องการให้ขนาดตัวอักษรนะคะลงให้เราปรากฏตรงตรงนี้ค่ะตัวทีทีสองตัวนะคะ เพื่อที่ให้เกิดอันนี้เราจะขยับเห็นไหมคะ เราต้องการที่จะให้ตัวหนังสือเล็กใหญ่ขนาดไหนเราก็กดเลือกเอานะคะโอเค คราวนี้ถ้าเราต้องการให้มันมีขอบนะคะ ให้เรามากดตรงคำว่า stroke ค่ะ ตรงคำว่า stroke ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ตัวอักษรของเรามีขอบเนาะอ่าเราก็มาตรง stroke แล้วให้เรากดตรงนี้ค่ะไปเปิดนะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะเราก็จะมีขอบเป็นสีดำแล้ว คราวนี้เราต้องการขอบอ่าสักเท่าไหร่ครูพรจะเลือกสักที่อ่าสิบเอ็ดนี้ก็ได้ค่ะ ก็สวยดีโอเค เราก็มาขยับดูว่าเราอยากจะให้ตัวเนี้ยค่ะ มันอยู่ตรงไหนครูพรจะเอาขนาดให้มันเล็กกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งก็มาเลื่อนเอาค่ะ โอเค แบบนี้ก็ได้ชื่อของเราจิ้มหน้าจอหนึ่งครั้งนะคะ ขอบตัวหนังสือก็จะหายไปนะ ก็จะได้แล้วเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ต้องมากด save ค่ะ ให้ทุกคนมากด save ตรงนี้นะคะ มีสอง save นะคะ เราสามารถ save เก็บไว้ในเครื่องนี้นะ ก็คือกดอันบน save สองสอง save นี้เลยก็ได้นะคะ อ่าโอเคนะ เราก็อันนี้ครูพรจะกด save อันล่างก็จะไปที่แกลเลอรี่เลยอ่ะแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็กด save ตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ โอเค เขาจะ save ภาพนี้ไปที่แกลเลอรี่ของ